เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ช่องยายสิน กินแซบครับเมื่อนี้โจกับครอบครัวครับกลับบ้านมาอัปเดตเมนูกับข้าวบ้านๆครับกับข้าวอีสานบ้านเฮาครับมีเมนูอย่างไรมาติดตามรับชมครับเอาอีหล่าแนะนำ
มีทอดหมูสามชั้น
นี่ครับทอดหมูสามชั้น
แล้วก็แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ครับผม
ตำบักหุ่ง
จำโมหุงใส่ปูดอง
นี่ตำบักหุ่งครับ
แล้วก็หม่
หมูนี่หม่ำของแซ่บครับหม่ำ
จงมก
ำจกมก
ครับ
แล้วก็ดักแด้
ดักแด้จ้าแล้วก็ยังไง
แล้วก็
ปิ้ง
ปิ้งสมหมู
โอ้ปิ้งสมหมูได้แกะเบิ่งกันนะเป็นไงเก่งสมหมู
แมน
ในหลายซอยแกะเบิ่งเร็ว นี่ครับปิ้งสมหมูครับหน้าตาปิ้งสมหมูครับ
เนี่ย
โอ้เป็นตาแซ่บอีเลยว่ะ
และอีกข้อนึง
บ่เป็นหยังแกะห่อเดียวครับนี่ครับแกะให้เบิ่งครับนี่ครับปิ้งสมหมูบ้านทวอนครับ เสร็จแล้วก็สิมีผักนิดหน่อยครับผักของขมเฮานี่แหละผักอีตูลำ
ทูลาวอันนี้ยอดประกอบ
เนื้อบักกอกครับ
กินกับรสดักแด้
ครับผมมาครับ
มาแล้วจ้ามากินเงากำลังเจอกับยายสีกินแซ่
เออ
บ
ไปนี่เขากันครับผม
เกิดมันอยากจบ
จบเกียร์เลยอีหลานรวบยอดเลยเนาะ
เออ
มันนี้กินทั้งข้าวเจ้าข้าวสวยครับ ฮะข้าวเจ้าข้าวสวยดิ
เออเขาจ้างก็สวยคนละเขา เขาจ้างคนเหนียว
โอ้ทอดหมูเป็นแซ่บเลยล่ะ นี่ครับทอดหมูครับทอดหนังหมูแซ่บ
บอกว่าได้นะมันสิแข็ง แต่ว่าสุกก็พอแล้ว
บาย แม่เพื่อนนี่ไงแต่
โอ้ย ที่หน่อยมันแข็งมันหนูแต่นั่น
เจ้ากินมือแซ่บครับ
อีหลี
กินมือบ่ ไอ้หลีนี่กินมือบ่ นี่ คุณน่ะ
ลูกอีสาน
อยู่อีสานกินปลาแดกไม่เป็น
มันกินไปอย่างว่าเป็นกินเที่ยงของในเมี่ยง
ดักแด้ครับดักแด้
จะหาเขาเลี้ยงเลี้ยงเนาะ
ไม่แต่อ้วนดีครับหวานพร้อม
ไข่เรามันแข็ง
หมูหวานมากจริง
ไข่
ข้างใน
เขาเรียกยุโรปเลยเนี่ย
เอ้า
เห็นบ่
ไม่เหลือไม่หนีเหรอแม่
ข้างๆเลยข้างน้องน้องวัด
หมูนึง เว้นน้อยหมูนึง เหลือล้วนเหลือนี่ เออให้กัน
มือเขามาเป็นยักษ์เลยอ่ะ
เออ
แล้วมันก็อยู่ว่าบอกหอย
ทำไงวะ
ว่ามันกินมันแกงกะทิ แกงกะทิหวังฟังนี่ ว่าเนี่ยว่านี่แหละว่าเขาเล่าแล้ว แกงกะทิ แกงน้ำโฮ
เขาใส่เบ็ดเลยผม
ฮะ
ใส่เบ็ด
ตัวไม่ใส่
อยากเป็นชาวใช่ไหม
ตามไปกินข้าวปลามั้ง
เอาไก่ไปย่างกินแบบ มัน
เราติดตามเลยจงกินข้าวปลา
กินเข้าไปตัวหนัง
หมูมันได้เพี้ยนเนาะ
ปลาไปล่ำ
ผมมัดทุกอย่างว่ะแล้วทั้ง
เดาเอาเดาเอาอย่างนี้เราต้องเดาเดาเดา อันบ่ว่าเดาเด้เดาเลยกลายเป็นเดาเลย
ไม่อยากเก่ง ต้องพ่อแต่มันไม่เรื่องในเกรดศูนย์หลายเนาะ โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ว่างไหนนะแม่เลยเกิดซีอันจักโตก็แม่
เอาเอา
หาโตพุ่นน่ะ
อัน
ทั้งหมดที่ผมพิฆาตไปหาตัว
เออ หาไปอีกอยู่ เด็ดโต
ไปทำในมันนี่มันแม่พูดอย่างมัน
เนี่ยมาแม่
หมดแล้วแบบ
นี่แกงแบบ
มาแม่ปะ
แกงน้องใหม่วะ
ไปยัง
แต่เผ็ดดี
ทำท่านบอกว่าอย่างนี้
สมมติก็แซ่บ
ไม่ต้องเสียแถวแล้ว
เอาขึ้นสมมติว่า
ไม่เป็น
เป็นแบบได้อันนั้น หนัง
ไม่หนังเลยอ่ะ
นี่หนัง
นี่กิน
โอ๊ยหนังบ่ขาด
ทำอย่าง
ยำหมู
โอ้ยตาย
หนังมันอย่างกิน
มันก็บอกผิด
บ่หน่วย
กินไม่ได้ทอด
เอาคือว่าโทษ
มันไม่กินเนาะ
กินอยู่ได้พอทอดเนี่ย
กินหูได้ประขาดไปพิษนะ
บังก็ตาของฮูเรานั่นน่ะ
เป็นหยัง
บ่มีเพียง
สองเท่านี้
แซ่บอยู่
ถ้าถูกนั่นน่ะ
เรียกอยู่
เอ้ย พอ เหมือนว่าเงินเดือนออก
เว้ย
มันเหลืองเหลืองไม่
มันจะละ
หน้าหันต้องมาสั้นแต่ตอน รถกับเขาอู้แล้ว
เขาอู้แล้ว
ล้างมือเลยเป็นหยังคือของกู
เป็นหยัง
เพราะว่าตอนนั้นเฮียให้ไปส่งของ
อ่า
บ่ได้เอาอันนั้นลง
เหรอ มองเลย
บ
เอ้า
โอ้ยหลายหูบ่รู้
มอง มองคล้ายๆคือจังกระชากรถยังไงนะ
อ๋อ เขาเรียกว่าเบรกมือ
มันมามีมือมา
โลก ต่างกันนะ
จนถึงอันเขา
เหรอที่เราไปแล้วบอก ไม่เลยไปเลยไปอยู่หรอ
ไป ไปแบบที่ถ่ายเลยในปีเขาไม่ได้ส่ง
อ๋อ
มันสุด
เปลี่ยนบ่ได้ส่ง
เพราะว่าไปซื้อนี่ปกติ
ไปซื้อปิด แต่ก็บอกว่าไปซื้อปิด
เวลาจะไปเนาะ
เนาะเขาเลิกกันเทสเตอร์เลยจ้าเธอ มันอยู่ใกล้เขาเตอร์
ไปอย่างนั้น
เอาลงของ
ฮะ
จะส่งของแล้วก็ ไปให้อาหารป่า
ให้อาหารปลาเลย
ไปยัง ไปที่เดือนบ่
เอาขนมปังไปให้
สายปะ
300ก้อน
โอ้
300
ครับ
เอาวัน
ผู้ใดสนใจแล้วครับขอไปเบิ่งช่องโซเชียลแล้วครับ ให้อาหารปลา300ก้อน
เอาหยังบ่ล่ะ เอานมคนท่าน้ำบ่ล่ะมันยังหวาน
แค่นี้ก็ได้ตุ้มเปแล้วดราม่าไปยุดแล้ว
นมคนท่าน้ำมันยังหวาน
เดี๋ยวไปให้อาหารปลาเราเนี่ยสิไม่ดราม่าอีกว่าเป็น
นี่ปลาดุกหัวต่ำบักไงถ่ายที่จงเอาคน
เอาไปลงหยาด
มันอาปากก้อนอยู่
มันมีหมดลงคือมันอยู่ที่หลานลงลงลง นั่นจับลงลงอ่ะ
จับก็จับก็เลยนะ
มันจับลงลง
บางอ่ะ อะไรตัวแม่งตกแบบตัวที่เราไปก็พอ แล้วอีกนิดเดียวก็ตก ไปหายเรื่องสภาพ ตอนนี้อยากหัวตัวบางอย่างหิวนอน
ฮะ
ไปเที่ยวมา ตอนนี้อยากหัวตัวบางอย่างหิวนอน
หาตั้งงานให้เว้ย
ตอนนี้อยากหัวตัวบางอย่างหิวนอน
ซื้อยังไงเลย
ก็บังก็การอ่ะตอนแรกการอ่ะเบิร์นเลยมา
เออ
มาตอน
บ่แม่นโต๊ะน้ำคือตา
มันสืบได้ บางทีจะมาสืบได้สืบได้ทางในสมนี่
เอาก็จริงเลย
ยังพูดละ เงียบ
น่ะบ่มีแฟนเกี่ยวของเด้อ
โอ้ยบอกอยู่เต็มปากไม่ฟังเจ้าของมันอีกแม่
น่ะยังไม่ให้เลยบอกหยัง นำเขาไปเรื่อยๆ
นำไปเรื่อยๆบ่ อะไร ว่างยาอะไรกันไปบ่
<laughs> ก็กินแบบออกมาเต็มปากก็ได้เลย
ผู้ใด ตัวซิมสนับสนุนเนี่ยอีหลาเป็นคนเริ่มเนาะ
อยากเปลี่ยนรายการแบบนี้หรอ
เป็นรายการ
พี่เรื่องอะไรใหญ่
ตำปูฝั่งแซ่บ
มันแจ่บไหม
ทำหนัง เรากิน
น่ะบ่หนักมัน
มันก็แซ่บ
หนักกว่า
โอ้ยมันจอยอยู่ใจด้วยมัน
อย่างด่วน
โอ้ย นางยังไม่ได้เสือเลย
เรื่องเพื่อน
นางไม่ได้กินเอาเลย
ออกโต
นางไม่ได้เสือเลย
มันนี่ว่าเสียบ่
นางบอกเสือเลย
อะไรฮะ
แล้วคุณหมอก็ยังไม่คนดราม่าเลย
เหรอ
มาแม่ จอเลย
อ่ะให้หมูเร็วเร็วของขวัญเร็ว เอาหมูกรอบหวานเลยเหมือนกินอีกสามหมู
ทำหมูเนี่ย
คือว่าเจ้าสิกินน้ำเนาะ
จึงเห็นว่าหลานไหนเนาะ
เออ
คือหันขังแล้ว
ขึ้นมา
กินเยอะครับ
ยิ้มก่อนไหนอีก
ลืมปลาไหลด้วย
แบบบอลนัวบอลนัว
ป้าผมว่าแบบ
โตบอกว่าบอลนัวบอลนัว
ของ
เป็นบอลไหม แม่น้องแม่เซรุดี
แม่นเหรอ
อ่ะแล้วแม่คนบอกของกันนะแค่ดึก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 ปิด น้ำแห้งก็เอาออกมา
ที่ละรอบไหนที่ละเห็นเนาะ
ว่าลำบาก
บ่ละปากเลย
ถ้าแดนมันคนแสบ
มันบอก
เมื่อนมันนักแดดจริงอีก
คนยังไงแล้วโอเค
คนนักแดดเดียวนั่นเองคนนักแดดอยู่
เอาละ
โอ้ย
เดี๋ยวเมนูพิเศษเนาะเราจึงยำจักหน่อย
อันนี้แกมีแม่อันลูกปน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  ไม่จำมันลูกปน หนูเองแล้วล่ะปนได้แหละ
กินผักกินนะ
เอากินน้ำมันก็เอียง
โอ้
แกงมาใหม่กินเลยตลาด
จะไปกินให้พระไอ้ พระสมก็ได้
ยัง
พระสมเดี๋ยวพระสมมากินเนาะ
กินหยัง
เน้นศีลครับเน้นศีลเน้นโจเน้นอยู่เน้นนั่น
พระสงฆ์ เราเป็นพระคนเดียว
แม่
เรานำเป็นแน่
แม่ ได้กินข้าวเสร็จแล้วให้พ่อเด้อ
อยากเธอ
แค่พาเป็นอยู่
ไม่ดีอ่ะ
ทำตัวเบิ้ง
อันนั้นก็ได้เอาอันนั้นก็พ่อหลาสวดมนต์ก่อนนอนกับได้โอเคได้บ่
อยากถามมันดีกว่าหาผู้ใดไม่ได้ผู้ใด
ไปอะไรแล้วทางหนึ่ง
ปางไม่เฮียเนาะ ขายอยู่ว่าลุงไม่ทำแบบแรก
ช็อตเด็ดนะ
กูอยากมาผ่านกู ยังไงพวก
อิ่มแล้วบ่ยาย
อิ่มแล้ว
เอาอิ่มฟ้อนให้ท่านผู้ชมเบิ่งจังหน่อยหน่อยเร็ว
นั่งส่งยังว่าท่านได้อิ่มเลยจ้า
โอ้ มีคนคอมเมนต์ว่าเจสินฟ้อนงามเนาะ
เออก่อนงามลูกฉันก่อนว่าแนวนี่แนว
เอาอีหล่าฟ้อนกับเป็นงูโต4 3 2 1เอ้าดึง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 
ก่อนแม่มึงก่อนยังเนี่ยมึงหนาคนยังไง
ดึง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 มันไอ้ที่เขาฟ้อนกันนี่มันสเต็ปเดียวกันก็ไปเป็นหมอลำเก่าสมัยโบราณบ่
เออ
อ๋ออันเดียวกันเป็นหมดเลยอ๋อโอเคดึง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  มาเลยจบมาจบไม่เดียวอ่ะ
เฮ้ยมาให้ยัง
โอเคครับผมขอบคุณมากมากครับสำหรับช่องยายสิน กินแซบครับกับสุขสนานฮาเฮไปครับขอบคุณไอโจครับอาจี ขายกันเกินจังหน่อยหรอกครับ ไม่ได้คนเหมือนมากครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณนาขอบคุณใจกล่องของวันนี้โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ